รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มทร.อีสานร่วมสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนจัดสัมมนาเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันระบบนิเวศอุตสาหกรรมหัวข้อการบูรณาการระบบนิเวศการศึกษาสู่ภาคอุตสาหกรรม
วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน โดยวิทยาลัยนวัตกรรมวิชาชีพ คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ องค์การมหาชน จัดการประชุมสัมมนาโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันระบบนิเวศอุตสาหกรรม หัวข้อการบูรณาการระบบนิเวศการศึกษาสู่ภาคอุตสาหกรรม และรับมอบประกาศนียบัตรผู้ผ่านการประเมินในโครงการ ณ ห้อง บี สามศูนย์ห้า อาคารปฏิบัติการพื้นฐานทั่วไปและวิชาชีพชั้น สาม ศูนย์การศึกษาหนองระเวียง มทร.อีสาน นครราชสีมาโดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สัตคุณ เดชพันธ์ คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาและยกระดับสมรรถนะมาตรฐานในการประกอบอาชีพของบุคลากรในระบบนิเวศอุตสาหกรรมผ่านการฝึกอบรมและการได้รับรองคุณวุฒิวิชาชีพตามมาตรฐานเพื่อสร้างฐานข้อมูลบุคคลสำหรับรองรับการพัฒนาการฝึกอบรมการมีงานทำการศึกษาต่อในแพลตฟอร์มข้อมูลแรงงาน e-workforce Ecosystem Platform และสร้างโอกาสการเข้าสู่กลไกในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning สร้างโอกาสให้กับผู้ที่เข้ารับการประเมิน สร้างความมั่นใจให้กับประชาชน ผู้ใช้บริการ และเกิดการสร้างงาน สร้างรายได้ผ่านแอปพลิเคชันปักหมุดมืออาชีพ และเพื่อเตรียมความพร้อมของบุคลากร รองรับการขยายตัวของอุตสาหกรรมที่จะเป็นปัจจัยหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ New Grow Engineer ของประเทศ และบุคลากรที่จะเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรม นักเรียนนักศึกษาและบุคคลทั่วไป ทั้งนี้มีผู้เข้าร่วมฝึกอบรมและสอบประเมินจำนวน สามร้อยยี่สิบสี่ คนจากหลากหลายอาชีพและหลากหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน วราพรนามบุตรงานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่มทรอีสาน รายงาน